สวัสดีครับ อันนี้เป็น vlog แรก หลังจากมาอยู่นี่ประมาณเดือนหนึ่ง วันนี้น่าจะมีอะไรทำเยอะผมก็เลยถ่ายดู ขอให้ชอบนะ กินข้าวก่อนแล้วกัน ข้าวที่นี่เป็นอย่างเงี้ย เป็นเนื้อ กินกับขนมปัง มีขนมปังกลมด้วยนะ ผมขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปทำสวนนะครับ เพราะว่าบ้านเราใหญ่มาก มีสวน ต้องจัดการ ไปกันเลย ดู
Mama Morgen. Okay, Mama, bitte arbeiten.
Du bist arbeiten.
Nein, Sebastian.
Hello Ama.
Ja.
Mama sagt Sebastian.
Ja, Sebastian.
Und dann später wir gehen zum Spaziergang. Heute ist schöne Wetter.
Yeah.
Ja.
<laughs>
<laughs> So, dann kommt mal. Komm.
Come.
Opa ist auch schon irgendwo im Garten.
Ja, aber draußen, Mama.
Ja, da habe ich ihn gesehen.
Yeah.
So, dann komm mal mit. Ich muss mich immer festhalten. Sonst falle ich hin. Ach, du bist auch schon dabei. Ja. So. Mittlerweile ist das Gras hier so hoch geworden, dass man das gar nicht sieht. Das ist einmal das hier, diese Pflanze,
Weg, Mama.
ja, diese Pflanze
Okay. Mhm.
und das sind drei Stück.
Ja.
Und das Gras.
Guck mal, dieses Ding, wenn du das schaffst, irgendwo da rauszukriegen.
Mhm. Ja.
Sonst hiermit und das hier.
Hier auch, ne, Mama? Ja.
Das.
Okay.
Hier.
Okay, Papa, Papa, gib mir.
Das hier?
Ja, bitte.
Mhm. Jo.
Das muss ich mal gucken. Nein. Diesen Strauch hier.
อ๋อ ja, okay.
So weit und der breitet sich dann noch mehr aus.
Ja.
Ne? Das, die drei und die zwei Pflanzen in der Hecke.
Ja.
Das ist alles.
Ja, ja.
So, willst du hier bleiben oder da oben?
Danke.
Das ist die Schere, bitte.
ต่อจากนี้ผมก็ต้องตัดหญ้าแล้วฮะ
และภาษาที่ทุกคนได้ยินเมื่อกี้ก็คือภาษาเยอรมันแบบเต็มข้อเต็มแข้งนะครับผมที่ผมได้รับทุกวัน ใช่ครับผมยังพูดเยอรมันไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยแปลให้ฟังไม่ได้ด้วย <laughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ดีที่จะเริ่ม vlog มากเลยครับ เพราะว่าเป็นวันที่แบบแสงมาปกตินะครับผม
นี่จะเป็นต้นเชอรี่นะ
แดดไม่ออกหรอก ออกก็ออกออกหุบๆแต่วันนี้ออกแบบจ้ามาก ปกติฝนตกหนักมากเลยฮะ
แม่ผมบ้างแล้วกันนะ
แล้วก็ที่ฝนตกเยอะอย่างนี้คือมันผิดปกติมากนะผม ปกติช่วงนี้ก็น่าจะเข้าซัมเมอร์ได้แล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว ก็จนมีวันนี้แหละครับที่แสดงตนแล้วว่า เดี๋ยวเข้าซัมเมอร์ให้นะ ไม่ต้องห่วง แต่เดี๋ยวมันก็กลับไปฝนตกเหมือนเดิมเลยแหละฮะ
ผมเก็บขยะแป๊บ ขึ้นไปหาแม่ละที่นี่จะมีแมลงแปลกๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ ไปมันนะ อยู่ไหนวะ นี่ โอเค นี่ มันไม่ได้กัด ไม่ทำอะไรนะ ไปแล้วเหรอ ล่วงซะแล้ว แล้วก็ นี่อะไรเนี่ย อย่าโดดใส่กล้องเลยอย่าโดดใส่กล้องนะ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยแม่ละ ตอนนี้ก็ตัดด้านใต้ก่อน ด้านใต้นั้นน่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการทำงานของมือสมัครเล่นนะครับผม เพราะว่าพวกเราไม่มีอุปกรณ์ที่แบบเฉพาะงานเลยครับผม เราเป็นแบบดึงหญ้าเอาเอง ดึงมือเอาเลย ใช่แล้วครับ ในเมืองที่ผมอยู่นะ ฟ้าโปร่งมาก แล้วก็เมฆโคตรสวย ถ้าฟ้าเปิดนะ เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เมฆโคตรสวยอ่ะ อันนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่อะเนี่ย แล้วก็จะเขียวทั้งเมืองเลย บ้านเมืองเขาคือจะเขียวมากเลยครับ ทุกที่คือปลูกต้นไม้ได้ปลูกหมดเลย แล้วก็ประชาชนบ้านเขาก็ชอบการปลูกต้นไม้อยู่แล้วด้วยแหละ
หนักนะเนี่ย
หนักเลย
อืม
Ja? Du sollst doch noch was mitnehmen.
มันได้ซองออกวาสวิตมิดเดม
เลยยืนรอเขาอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้เสร็จทุกอย่างแล้วฮะ เหลือแค่ เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อ ทิ้งอันนี้ก่อนนะ
Guten Appetit.
วันนี้มือไม่เย็นเว้ย ปกติถ่ายในมือแข็งแล้วนะ
นี่เขาอยู่บ้านหลังเนี้ย
เออ ก็ประมาณนี้แหละ ก็หน้าๆนี่แหละ
ให้มาอยู่ไหนนะ
นี่ เออ นอนอยู่ไหนวะ เจอขากลับปะเนี่ย
ไม่รู้เมื่อคืนวิ่งขึ้นบ้านตุ้งตุ้งตุ้งเมื่อวานเนี่ย
ก็คือตอนนี้เรากำลังพูดเรื่องแมวกันอยู่นะครับ ผมว่าจะเจอมันไหม ถ้าใครอยากเห็นตัวมันเป็นๆแบบไม่เป็นก็คืออยู่ในอินสตาแกรมผมนะครับผม
ว้าไม่เจอซะแล้ว
อาจจะอยู่ข้างหน้านู้นหรือเปล่า
ไปทางไหนข้างหน้า
ไปวิ่งเล่น
นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลวายไม่เจอหรอก
ไม่รู้มันเดินเล่นอยู่ไหนเจ้าแมวไปไหนเฮ้ยอาจจะโดนทำโทษ เพราะว่าเมื่อวานขนเลอะมาก
อืม คนเลอะมากอะไรอ่ะ
อุ๊ยเป็นตัวเลอะไปหมดเลย
มันสะบัดแป๊บเดียวก็หมดแล้วมั้ง
ไม่หมดแม่จับลูบลูบยังไม่หมดเลยแล้วก็เลย เดี๋ยวเจ้าของเขาก็ต้องไปสัก
อีดื้อสรุปเป็นผู้ชายผู้หญิงอะ
ผู้ชาย
หลังจากที่รู้จักกับมันมาสักพักหนึ่ง ผมก็เพิ่งได้รู้ว่ามันเป็นผู้ชายนี่แหละครับ แต่ว่ามันเชื่องมาก ผมก็เลยคิดว่าเป็นผู้หญิง อายา นี่ก็เป็นทางเดินระหว่างหมู่บ้านนะผม ก็ยาวอยู่กว่าจะถึงสวนที่ผมจะเข้าไปเดินเล่น รถประเทศเขานะครับผมก็จะจอดกันอย่างนี้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าเจ้าของก็อยู่หน้าบ้านพอดี แล้วก็ไม่ได้บังทางเดินอะไรมาก ทางเดินเขาใหญ่ไงครับ เขาก็เลยทำอย่างนี้ได้ แล้วก็ถึงแล้วครับสวนสาธารณะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายข้างหน้ามาให้ดูก็
วนซ้ายดีกว่าปกติ
วนซ้ายนี่นะ
อ่า
แล้วข้างบนมานี่
ใช่
เพราะผมถ่ายรูปอยู่ครับ
โอ้ยดูดิ สวยอ่ะ
เป็นพวงเลย
เออสวยเนาะ
อืม
เหมือนดอกสโหนสีม่วง
มองอ่อนจัด
เออ พลัง เอาขาเหยียบอย่างถึงพื้นจะไม่กลัว
เออ แต่พอเป็นทะเลแค่นั้นแหละ
ถูกไหม ใช่ บางคนบอกว่ายน้ำได้แต่พอไปอยู่ทะเลทำไมจมน้ำตาย เพราะมันไม่เหยียบไม่ได้มันเหยียบไม่ได้ก็ความกลัว
มันคนละเบอร์กันอะ
แล้วหลังจากนั้นผมก็สแนปรูปรัวๆเลยครับ ก็วันฟ้าโปร่งเลยนะ ถ่ายอะไรก็สวยไปหมดเลย
น้ำหอมแม่นางแบบ โอ้ยสวยน่ารักอะถ่ายสิถ่ายสิ มันน่ารักมากเลย
แม่ดูจะชอบหมามากเลยนะครับเนี่ย
อืม
มาเร็ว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 
อ่าๆไปไปไป
แล้วเราก็หาอะไรเล่นกันจนขึ้นไปเจอต้นไม้ที่ หักๆพังๆ แต่ขึ้นไปแอคได้ แล้วก็เลยจัดการ ในส่วนของแม่นั้นแม่ได้มา2รูปครับผม
มาอีกแล้ว
แล้วก็ผมมันได้มารูปหนึ่งครับผม วันนี้คนเยอะมากเลยครับ เพราะว่าสภาพอากาศเขาเชื่อถือได้
อยู่แบบเงียบ
ถ้าถูกทำนายแล้วนะ
อยู่แบบเงียบ
ไม่สุงสิง มองหน้าด้วย
เงียบ
ไป
นอนเล็มหญ้า
ไม่เลมแล้ว
เขาปล่อยนะ
ตรงนี้อีก2รูปครับผม
ไปถ่ายเขาเดี๋ยว
ถ่ายทางตรงไม่ถ่ายเขาน่ากลัว ไม่
แม่งลุมกระทืบ
เดินมาเป็นแก๊ง
และที่ทุกคนเห็นทางด้านซ้ายนั้นก็จะเป็น ผู้คนที่รักในการดูแลตัวเองและออกกำลังกายนะครับ หลังจากที่ผมมาดูคลิปตัวเองตอนที่กำลังตัด ผมก็เลยไปดูว่าเราเดินตั้งแต่กี่โมง ก็คือ 11 โมงครึ่งถึงเที่ยง 51 ครับผม ซึ่งก็นานใช้ได้เลย ถือได้ว่าเป็นสวนที่ใหญ่ทีเดียว นี่ผมยังไม่ได้เดินรอบใหญ่เลยมั้งเนี่ย นี่ก็ได้ขนาดนี้แหละ
เฮ้ย
อืม
หมาใหญ่เดินอยู่ตัวเดียวเว้ย
อืม
เฮ้ย หมาใหญ่ขึ้นยาก เยี่ย เยี่ยไปเสื้อ อย่างน่ารัก
อืม
เนี่ย เดี๋ยวเจออะไรมันเหมือนเกลือก
อืม
นั่นคือว่า
โอ้ไม่นะ
เข้าไปเลย เข้าไปแล้ว ไปสำรวจ สำรวจ
ตอนนี้เราเดินครบรอบสวนแล้ว ทีนี้ก็ไม่มีอะไรต้องทำแล้วแหละ ใช่ไหมแม่
ซักผ้าจ้ะ
พอแม่ซักผ้าผมไม่มีอะไรแล้ว ก็แค่ไปกินข้าวเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวที่แม่ทำ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะมีอะไรทำอีก ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไปถ่ายดอกสีม่วงตรงนู้นปะ
บ๊ายบายเจอกันอีกทีนะ ผมเดินมาถึงบ้านนะครับ ตอนนี้ก็จะกินข้าวนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวที่เราพูดไว้ในตอนนั้น ยังไงล่ะ เจอเดอบ้านสุดที่รัก เรียกว่าห้องดีกว่าอย่าเรียกว่าบ้านเลย จัดการเสื้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยว นี่เลยเราจะได้เห็นกระบวนการทำงานของแม่ จัดการแม่
ไปถามเขาที่เขาจะกินไหม
ไม่มีใครอยู่
โอเค ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่
ไปดูบ้านนู้นดิกระโดดดึงดึงว่าเขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อยู่สิ
หรือเขาออกไปข้างนอก
ออกไปไหนเหรอ
เอาก็วันนี้ข้างนอกมันก็เปิดไงร้านกาแฟ
ออกไปคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
เออเขาก็ไม่เคยได้อยู่แล้วนี่
ไม่อยู่
ข้างบ้านอยู่ป่ะดูดิ ข้างบ้าน
ไม่อยู่
ถ้าไม่อยู่ก็แสดงว่าเขาไปข้างนอก
ฮัลโหล
แล้วแต่ โหน่ากิน บอกเลย น่ากินมาก นี่เอาพริกไทยมายัง
ยัง
พริกไทยไปด้วยลูก มาค่ะ พริกไทยอยู่ เออกฎหมายอ่ะกฎหมายคนนั้นมันหมดแล้ว หยิบดูดิไม่น่ากินจะพูดไงละหยิบไป ถือดีๆ
เสียงเหมือนคลื่นทะเลเลยนะ
อุ๊ยแมงวัน คุณมายังไงของคุณเนี่ย
ปรุงให้หน่อยแม่
มันเยอะหลายหลาย
ช้อนกินข้าว
อุ๊ย
โอ้
จบเท ที่มาช้อนมาเยอะมากลูก
ก็ช้อนเอาไว้กินพายไงอ่ะ มาเลยช้อนกินพาย
เอาช้อนเอาไว้นี่เล็กๆมาหน่อยเดี๋ยวน้ำตาลสำหรับน้ำตาลอ่ะ เออ
เปียก
แต่ผลเดียวจบอะนะกินหมดก็หมดไม่หมดก็ทิ้งกันไป
อุ้ย อร่อย อร่
ยังไม่อร่อย
อย ยังเหรอขาดอะไรอ่ะ น้ำเชื่อม
หวานหน่อย ขาดน้ำปลาไปเอาน้ำปลามา
อยู่ตรงไหนเลย
น้ำปลาขวดเล็กอยู่ตรงนั้น ลองชิมได้พอใจยัง
ใช่แม่พอใจผมก็พอใจแค่นั้นแหละ
ไม่ได้มันต้อง
โอ้ my god ถึงปนี
เครื่องมันไม่ครบขนาดนั้น
ช่วยเป่าให้เหรอ
เย็นหมดแล้ว
อืม อืม
อืม เอาทิชชู่หรือเปล่า
ไม่จำเป็นหรอก
แต่กูชวนไม่ไป
อืม
จะไปคนเดียวก็เรื่องมึง มันไม่มีฝาเขียวหรือว่า เดี๋ยวต้องไปซื้อพวกเนี้ยว่าจะเดินไปเราผ่านอยู่แล้วงานร้านเอเชีย
อืม
ถ้ามีฝาเขียวมันจะอร่อย
มันไม่เข็ดนะ
อืม แต่ไม่ซื้อเยอะ มีตังค์อยู่7 ยูโรวันนี้อ่ะ มีขายฝาเขียวไม่หรอก แซ่บ ผิดกับคนละเรื่องนะอากาศเมื่อวานนะวันนี้นะ น่าสงสารจริง อยู่ที่นี่เหมือนเครื่องบิน
ทิชชู่เหรอ ไหนอ่ะ เปปโป้เหรอ น้ำผลไม้หมดแล้วเหรอ ตอนนี้กล่องเราอ่ะ
มันยังก็นะมันมีอยู่อะจับดูขวดไหนมันว่าง
ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ จบไปด้วยภาพการกินข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกของเราสองคนนะครับผม แม่ทำอร่อยมากเลยครับ ผมปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ลมแรงๆ แสงอ่อนๆ กับก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ ไซส์จัดเต็มจากคุณแม่ที่รัก สำหรับวันนี้คงต้อง บายบายกันแล้วล่ะครับผม บายบายครับ
แก้วไปไหนวะ ไม่แตกไม่แตก